ความจริงป้าอ้นก็ยังชอบเห็ดที่เขาชุ่มน้ำ ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นดอกใหญ่ ดอกสวยๆอยู่ค่ะ เห็ดสวยๆของป้าอ้นมักจะอยู่ท้ายคลิปจริงๆนะคะเอาค่ะ ขอนนี้เป็นขอนสุดท้ายแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูที่ป้าอ้นจอบไว้ช่วงที่เขายังเป็นน้ำแข็งอะค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นด้วยกันนะคะว่า พอน้ำแข็งเขาละลายแล้วเขาจะเก็บง่ายแล้วเขาจะเยอะเหมือนเหมือนที่ป้าอ้นเห็นตอนนั้นหรือเปล่า นี่ค่ะทุกคน พอน้ำแข็งละลายแล้วลมแรงนะคะ ฝนไม่ตก ลมแรงแล้วเขาก็จะออกเหี่ยวไวอย่างเงี้ยค่ะ จะเหี่ยวๆดำๆแต่ว่ายังไม่เน่านะคะ โชคดีที่ป้าอ้นมาวันนี้ก่อนที่เขาจะเน่านะคะ ฉะนั้นเราก็ไม่รอช้าเก็บเลยค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ เขาออกแนวเน่าแล้วนะคะ ป้าอ้นดึงออก อันเล็กเดี๋ยวปล่อยให้เขาบานนะคะป้าอ้นไม่แน่ใจนะคะว่าคลิปนี้เสียงจะเบาหรือเปล่า เช็คเสียงก็ไม่ได้ยินค่ะ เพราะว่าลมข้างนอกมันดัง ดังกว่าเสียงป้าอ้น โอ้ยดอกเล็กๆ อุ้ยดูค่ะ นี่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 เห็นไหมคะ เล็กๆกำลังโผล่ โอ้ยจอบไว้ตอนที่เขาโตนะคะ เก็บให้ไวค่ะป้าอ้น โอ้ จะหลุดมือ นี่ค่ะ ตรงนี้เขาเจอลมแล้วเขาก็ออกแนวเหี่ยวแล้วนะคะ เก็บ เอาไปล้างรวมกันแล้วเขาก็บานออกขอนนี้เก็บง่ายค่ะ ป้าอ้นก็เลยเก็บไวกว่าขอนที่แล้วแล้วมานะคะ ดูค่ะ ดึง ดึงสะดวก โอ้โห ดอกเล็ก ดอก ดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ไกลจัง นี่ค่ะทุกคน พอเขาไม่ชุ่มน้ำแล้วเขาเจอลมนะคะ เขาจะเหี่ยวประมาณนี้ค่ะ เสียดายที่ป้าอ้นไม่มีเวลาตอนที่หิมะเพิ่งจะละลายแล้วฝนตกนะคะ โห ตอนนั้นคงจะฟูอย่างสวยงามเลยค่ะ แต่ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เอามือบังกล้อง ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นดอกใหญ่ ดอกสวยๆอยู่ค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็ภาวนาให้ฝนตกออกมาหนักๆชุ่มๆอีกรอบนะคะ เขาจะได้บานใหญ่มาให้ป้าอ้นได้เก็บฟินๆค่ะ ได้เก็บเล็มทีละดอกสองดอกนะคะ เก็บเห็ดแต่แต่ละครั้งของป้าอ้นนี่แตกต่างกันมากค่ะ บางวันก็หมานๆได้เจอดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ บางวันก็เหี่ยวคือวันนี้แหละค่ะ <laughs> แต่ถึงจะเหี่ยวนะคะ ป้าอ้นก็ได้เจอดอกใหญ่ค่ะทุกคน นี่ ยังใหญ่สวยอ้าวหล่นอีกแล้วดอกหนึ่ง เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ ป๊าดดูค่ะทุกคน เห็ดหูช้างอีกแล้วนะคะ เขาอาจจะไม่ตะงานสวยเหมือนช่วงที่เขาเจอน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าก็ใหญ่คือกันค่ะ ดินเอ้ยอะไรนะเศษไม้มันเยอะเคาะ เอ้า คือไม่ได้เจอเห็ดนางรมแก่แล้วค่ะ อ่ะแล้วเขามาเกิดกับต้นอะไรเนี่ยหุ้ยดูค่ะ ช่อหนึ่งทางนู้นแก่อย่างใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นเด็ดมาให้ดูนะคะ ต้องมุดไปทางนู้นค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เอ้า เสียดายค่ะ มาไม่ทัน ความจริงป้าอ้นก็ยังชอบเห็ดที่เขาชุ่มน้ำอวบๆเด้งๆดึงๆสีสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้ <laughs> ป้าอ้นต้องขออภัยท่านผู้ชมและขออภัยตัวเองด้วยนะคะ ที่ หาแบบนี้ไม่ค่อยจะมีเลยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะเจอดอกเด้งๆดึงๆสวยๆแบบนี้ อีกหรือเปล่า อุ้ยนั่นป้าอ้นเจออีกสองดอกทางนู้นค่ะ ไม่สองดอกค่ะทุกคน นี่เจออีกเยอะเลย เจออีกแล้วค่ะ ดอกสวยๆ <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ <coughs> ดอกเห็ดดอกสวยๆของป้าอ้นมักจะอยู่ท้ายคลิปทุกทีเลยค่ะ กลุ่มนี้ก็อยู่ในซอกในหลืบนะคะ อีกฝั่งนั้น กล้องไปไม่ถึงค่ะ แต่มือเอื้อมถึงนะคะ ตรงนี้ดอกสวยค่ะ แต่ว่า เขาเล็กนะคะ เห็ดสวยๆของป้าอ้นมักจะอยู่ท้ายคลิปจริงๆนะคะเอาค่ะขอนนี้เป็นขอนสุดท้ายแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าทุกคนมาช่วยลุ้นช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นใหม่นะคะ เพราะว่ารอบหน้าจะจะเดินไปไกลกว่านี้ค่ะ วันนี้ <laughs> เดินได้แค่นี้ค่ะ เวลาไม่พอ นี่ค่ะทุกคนก็ถือว่าได้เยอะดีต่อใจเหมือนกันนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข ทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ